The, the automatic filler's broke.
อ่า from the
Uh, yeah.
from the pool.
Yeah, it's, it's only a bit of a thing.
สวัสดี ค่ะเพื่อนๆค่ะ ขับรถไปอีก town หนึ่งพ่อใหญ่จะพาไปแลกเงิน
I told her to change it anyway.
ไปด้วยกันนะคะ ก็คือไปแบบเงียบๆ เพราะว่าเรดิโอเปิดไม่ได้ no no ใช่ไหมเรดิโอเปิดไม่ได้ เพราะว่าอ่าติดกล้องติดกล้องหน้ารถแล้วถ้าเปิดเรดิโอมันก็จะเสียงแทรกกัน ก็เลยไม่เปิดนี่บรรยากาศสองข้างทาง ดูแบบแห้งๆแล้งๆ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างๆ ประมาณแบบอู้
I think wait for a better day going go, can't we?
หลาย ร้อยกิโล Is it open? Not look like they open. คือเราขับผ่านแบบทั้งหมู่บ้านแล้วก็
No, it isn't, is it?
แหล่งช้อปปิ้งนู่นนี่ You can see the car that might be open. Yeah, I can see the people there.
Yeah, it's open.
ก็คือที่
Not many in it, is it?
ที่เล่นอ่าที่เล่นเขาเรียกว่ารถอ่าคล้ายๆกับรถมอเตอร์ไซค์แต่ว่ามีสี่ล้อแม่สมศรีก็เรียกไม่ถูก
Freezing, that's right.
เรามาดูกันไว้เผื่อเผื่อจะพาเด็กๆมาเล่น แต่ปีนี้แม่สมศรีไม่ขอขึ้นนะคะ เพราะว่าหัวใจจะวายพี่น้องค่ะ The flower look nice.
Yeah.
Sell flower. Before they sell the fruit or something there.
Yeah. Well, I think they still do. It depends on
อ่า
when.
เด็กๆก็นั่งอยู่ข้างหลังไปแบบเงียบๆแบบเบียบบรรยากาศอึมครึมมาก ไม่มีแดด
What's this van doing?
He pulled over to let people pass, that's what he did. That's what you, what you do in
เออ
vehicles like that.
อืม Because it not drive fast. อืมพ่อใหญ่เป็นคนขับนู่นนี่นั่น คือที่นี่ก็จะขับรถคนละฝั่งกับที่อังกฤษนะคะ เราก็จะแบบว่าหัวสมองเราอู้ they clear the out them think they might be building something. They clear the out.
Yeah.
เออเหมือนพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ว่าง เขากำลังอ่าเหมือนปรับพื้นที่กำลังจะสร้างบ้านจัดสรร ตอนนี้บ้านใหม่ผุดขึ้นมาแบบเป็นดอกเห็ดพี่น้อง ไปด้วยกันกับแม่สมศรี ถ้าร้อนนี่คือร้อนมากนะคะ ช็อปที่นี่ก็จะมีคล้ายๆกับอ่าเหมือนที่อังกฤษเลย ชื่อเดียวกันเลย Aldi Lidl นะคะกำลังจะถึงแล้วจุดมุ่งหมายของเรา ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มานั่งรถไปด้วยกันกับแม่สมศรีวันนี้ ไปด้วยกัน สามสี่ คนพ่อแม่ลูกนะคะ ไปไหนก็ไปด้วยกันนะคะ กำลังจะถึงแล้ว เขามาเปิด เค เอฟ ซี ใหม่ คือแต่ก่อนที่เรามามันไม่มี เค เอฟ ซี ปีที่แล้วมาไม่มีนะคะ นี่ New เค เอฟ ซี in Calzada รถจะติดนิดนึงพ่อใหญ่มองดีๆ ตาดีๆ Sheesh careful careful เอ็ม จี เชี่ยวชี้ช้าโอ้
Take it.
โอ้เกือบไปแล้วพี่น้อง การขับรถที่นี่ แบบ
The horn's not working.
อ๋อ yeah อ่าปีบปีบรถไม่ติด
Yeah.
แต่รถไม่ติด